สวัสดีครับ มาดูข่าวในรัฐกะเหรี่ยงเขตสู้รบที่น่าติดตามและจับตามดูในปัจจุบันนะครับ ซึ่งประกอบด้วยกองพลน้อยที่ 6 กับ กองพลน้อยที่ 4 และกองพลที่ 1 ถึงกองพลที่ 3 ที่ใช้ โดรนปฏิบัติการในการยึดฐานทัพพม่าในหลายพื้นที่นะครับ ในคลิปนี้มันจะมีทั้งคลิปวิดีโอเก่าและใหม่นะครับ ซึ่งนำโดย KDO กองพันที่ 27 และร่วมกับกองพัน ที่ 17 ของ KNLA กับพันธมิตรทั้งหลายนะครับ ประกอบด้วย KNLA PC แล้วก็ DKBA PDF KTLA นะครับ ร่วมปฏิบัติการในพื้นที่ กองพลที่ 6 จังหวัดเมียวดีนะครับ ซึ่งล่าสุด เข้าไปทิ้งระเบิดใส่ถังทัพพม่าในเขต จังหวัดทวายหรือเขตตะนาวศรีนะครับ ซึ่งติดกับ เขต กองพลที่ 6 เป็นเขตรอยต่อระหว่างกองพลที่ 4 กับ 6 นะครับ เข้าไปทิ้งระเบิดใส่ฐานทัพพม่า ซึ่งปัจจุบันในกองพลที่ 4 นะครับ ซึ่งถือว่าทหารพม่า เยอะกว่ากองพลที่ 6 ในหลายเท่านะครับ ปัจจุบันมีมากกว่า 2 กองพันนะครับ ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ ในรัฐกะเหรี่ยง และส่งทหารไปช่วยในพื้นที่ต่างๆกองพลที่ 7 และกองพลที่ 6 นะครับ ทหารกะเหรี่ยงที่ ใช้โดรนปัจจุบันที่โจมตีทหารพม่า ที่มีกำลังเสริมพม่าจากกองพลที่ 4 ส่งเข้ามาในยามไปมายานกองพลที่ 6 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่ม BGS จากกองพลที่ 7 แล้วก็กองพลที่ 6 นะครับ ที่มีทหารพม่าจากกองพลที่ 4 มาช่วย ตอนนี้ทหาร KDO กองพันที่ 27 ของผู้พันเอกซอเอฟเมียทูนะครับ ได้ จัดเตรียม ทหารกะเหรี่ยงส่วนหนึ่ง เข้าไปโจมตีทหารพม่าในกองพลที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของพม่าที่ไปช่วยกลุ่มต่างๆใน เขตกองพลที่ 6 แล้วก็กองพลที่ 7 นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้กะเหรี่ยงส่วนใหญ่จะใช้โดรนในการโจมตีทหารพม่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขต กองพลที่ 1 ถึงกองพลที่ 3 นะครับ พม่าก็เข้ามายานเขตรัฐกะเหรี่ยง ส่วนใหญ่จะเข้ามาเผาบ้านทำลายข้าวของชาวบ้านนะครับ ในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ชายแดน เขต ต่างๆที่ใกล้กับ กองพลที่ 4 กับกองพลที่ 6 นะครับ ปัจจุบันทหารพม่าในกองพลที่ 6 นี่คือเหลือประมาณ หลายกองร้อยครับไม่ถึงกองพันละแต่ว่าปัจจุบันที่พม่า จะมีฐานทัพใหญ่ที่สุดคือมันจะอยู่ที่กองพลที่ 4 หรือจังหวัดฮาวายนะครับ ได้ส่งทหารไปในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะไปช่วยกลุ่มทหารพม่าด้วยกันเองหรือว่าไปช่วยกลุ่ม BGF ที่ออกจาก จังหวัดเมียวดีในเขตปกครองพิเศษของกะเหรี่ยงนะครับ ฐานทัพพม่าปัจจุบันมีอยู่ ในหลายพื้นที่ของกองพลที่ 6 ไม่ว่าจะเป็น กลุ่ม BGF ที่ ตั้งถิ่นฐานมาก่อนหน้านั้นหรือ อยู่ในเขตต่างๆมาแล้วเป็น 10 ถึง 20 ปีนะครับ ในเขตจังหวัดเมียวดีน ปัจจุบันก็ถูกทหารกะเหรี่ยงและร่วมกับ PDF เข้าไปโจมตีแล้วก็ใช้โดรนไป ทำลาย ฐานของพม่า BGF ในหลายพื้นที่นะครับ ปัจจุบัน KNLA ร่วมกับ กลุ่ม KTLA แล้วก็ PDF โดยมี กองรักษาดินแดนของทหารกะเหรี่ยงหรือ KDO นะครับเป็นหน่วย ที่ส่งทหารไปช่วยหรือส่งโดรนไปช่วย ในพื้นที่ต่างๆนะครับที่มีการสู้รบในปัจจุบัน ปัจจุบันทหารกะเหรี่ยงใช้โดรนเป็นหลักนะครับในการทิ้ง เข้าไปทิ้งระเบิดใส่ทหารพม่าหรือเข้าไปยึดฐานพม่านะครับ ที่ผ่านมาก็ใช้โดรนนะครับแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยนะครับใช้แบบ ปิดข่าว ไม่มีการปล่อยข่าวว่าใช้โดรนนะครับ ซึ่งในตำราความเป็นจริงแล้วคือยึดฐานพม่าที่ผ่านมาคือส่วนใหญ่ใช้โดรนนะครับ แล้วก็ใช้ทหารปิดล้อม แล้วก็ใช้โดรนเข้าไปทิ้งระเบิดใส่ฐานนะครับ ก็ปัจจุบันที่มีทหารกะเหรี่ยง ปิดทางเข้าออกถนนสายเอเชียนะครับ ก็จะมีอยู่กลุ่ม DKBA แล้วก็ KNLA KTLA ปัจจุบันก็ มี KNLA PC ครับที่ร่วมมาช่วย ผู้กองเอเซวาแล้วก็ พันเอก ซอเอเมียทูนะครับ แล้วก็มีบุคคลอีกคนหนึ่งคืออยู่ เป็น ทหารกะเหรี่ยง DKBA นะครับ ชื่อนายพลตรีจอเซต ที่ดูแลฐาน KTLA ในพื้นที่กองพลที่ 6นะครับ ที่ร่วมกับ PDS ปัจจุบัน ในหลายพื้นที่ ในหลายๆเขตของกองพลที่ 6นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กำลังเสริมพม่า หรือสถานีตำรวจพม่า ที่ อยู่มาก่อนหน้านี้ ถูกทหารกะเหรี่ยง หลายกลุ่มเข้าไปยึด เข้าไปทำลายนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็มีข่าวประมาณ คร่าวๆนี่ครับที่จะมาเล่าให้ หลายคนที่ติดตามข่าวอยู่ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอไม่ใช่เป็นรูปภาพเก่านะครับ ที่ผ่านมานะครับปัจจุบันนี้ก็มีทหารกะเหรี่ยง ยึด อาวุธสงครามและ หลายๆอย่าง อีกมากมายนะครับแต่ว่าไม่มีการเปิดเผย นี่ก็มาดูคร่าวๆนะครับเป็นคลิป วิดีโอแบบ สมัยใหม่ที่ทหารกะเหรี่ยงใช้โดรนในการปฏิบัติการ เข้าทำลายฐานทัพของพม่า ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ การสู้รบในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพที่ทหารกะเหรี่ยงยึดได้ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ